อย่างแรกเลยค่ะที่คุณต้องเตรียมไปนะคะ ก็จะเป็น
ขาวค่ะ
คุณไม่ต้องเอาบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่ากระเป๋าเงินเข้าไปก็ได้นะ
โอ้ยอันนี้ก็นุ่ม อันนี้นุ่มเลยอ่ะ เป็น
สวัสดีค่ะทุกคนอันนะคะ ทักทายจากไอซ์แลนด์เช่นเดิมเนาะ วันนี้อันจะมาแชร์นะคะสำหรับมือใหม่ที่มาเที่ยวบลูลากูนที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะเราก็จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนาะ สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวานก่อนนะคะ อันได้ไปเที่ยวบลูลากูนเนาะอันไปช่วงประมาณมืดๆแล้วนะคะ อันไปกับพวกทีมงานบางกอกแล้วก็บอสใหญ่ที่บางกอกเนาะเขาชวนอันไปค่ะ อันก็เลยได้ติดรถไปกับเขาค่ะ อันนี้จะเป็นครั้งที่สองเลยค่ะที่อันไปบลูลากูนมาเนาะ <laughs> ขนาดครั้งที่สองนะ อันก็ยังเป็นเด๋อเด๋อดาดาเนาะเอออันก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็คลิปเราก็จะเป็นคลิปกลางคืนแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งปันดีกว่าว่าจะต้องทำตัวยังไงก่อนที่เราจะไปที่บลูลากูนนะคะ
คลิปนี้อันจะพูดแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับการเข้าใช้บริการที่ Blue lagoon ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะที่คุณต้องเตรียมไปนะคะ ก็จะเป็น สำคัญสุดๆเลยค่ะเนี่ยก็จะเป็นซองใส่มือถือเนาะเป็นซองเป็นซองพลาสติกเหมือนที่เราเล่นสงกรานต์กันนะคะ ก็เตรียมเอาไว้ไปใส่โทรศัพท์เนาะเพราะว่าระหว่างที่เราลงน้ำมือเราก็จะเปียกอยู่แล้วเนาะจะต้องมาร์กเมิร์กอะไรเงี้ยมือเราเปียกอยู่แล้วแน่นอนแหละอย่างนึง <laughs> สิ่งที่ไม่ต้องเอาไปก็จะเป็นยาสระผมครีมนวด สบู่เขาก็มีให้เนาะรองเท้าแตะเขามีให้ค่ะ แล้วก็ ครีมทาผิวก็มีให้นะคะ ครีมทาหน้าก็มีให้ ไม่ต้องเตรียมไปก็ได้สำหรับใครที่ไม่ได้ไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยซีเรียสเรื่องใช้ครีมนะคะ ก็ไม่ต้องเตรียมไปเนาะแล้วก็เส้นทางไปบลูลากูนนะคะสำหรับคุณคนที่มาจากเคปลาวิกอะค่ะที่สนามบินมาสู่เรคยาวิกนะคะ คุณจะเห็นทางเขาอยู่แล้วนะว่าทางคล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไรนะคล้ายๆกับดาวอังคารนะคะเหมือนพื้นผิวของดาวอังคารนะคะ ตรงที่เรามานะคะน่ะทางทางมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะค่ะแล้วก็จากเรคยาวิกไปบลูลากูนเราใช้เวลาขับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีมั้งไม่ถึง สามสิบ นาทีอะค่ะ
ถึงบลูลากูนแล้วค่ะ ถึงบลูลากูนแล้วตอนนี้น่าจะสองทุ่มได้อะ กล้องอันไม่ค่อยชัดนะคะกลางคืน อาจจะให้ดูอ่ะ เนี่ยทางเข้า
ค่ะพอไปถึงบลูลากูนปุ๊บอย่างหนึ่งเลยตรงทางเข้าอะค่ะมันจะมีป้ายบลูลากูนเนาะทุกคนที่ไปตรงนี้จะถ่ายรูปกันอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คของบลูลากูนนะคะคือว่าทุกคนจะต้องมาถ่ายตรงนี้แล้วก็หลังจากที่คุณเข้าไปแต่งตัวแต่งอะไรเสร็จแล้วอย่าลืม <laughs> อย่างหนึ่งเลยที่อย่าลืมอย่าลืมเช็ดเครื่องสำอางนะคะพวกอันเนี้ยของอันอันอะไม่ได้ waterproof เนาะไอพวกเอ่อพวกอายไลเนอร์พวกมาสคาร่าเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าพัง ทีเนี้ยตอนมันมาร์กหน้าน่ะพอลามาร์กหน้าเสร็จปุ๊บเราจะต้อง เราจะต้องอ่าล้างใช่ไหมแล้วเราจะไปมาร์กอันใหม่เนี่ยนี่ขึ้นตามเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะอย่าลืมนะคะลบเครื่องสำอางด้วยถ้าใครไม่ได้ waterproof นะของอันน่ะไม่ได้ waterproof เลยเนี่ย ดำปีเลยนะ หรือว่าใครจะแต่งไปก็ขอให้เป็นแบบว่าเป็นเครื่องสำอางกันน้ำน้องอันไม่ได้กันน้ำไอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนลงสระอย่าลืมมัดผมนะคะเพราะว่าน้ำในสระนะคะมันจะทำให้ผมแห้งมากๆเลยค่ะ เราก็จะมี การ book อ่า book ผ่านอ่าออนไลน์นะคะ book ชื่อ book อะไรผ่านออนไลน์อยู่แล้วเนาะค่ะพอเราไปถึงปุ๊บเราก็แค่แจ้งชื่อเราอาจจะมีบาร์โคงบาร์โค้ดอะไรเงี้ยแจ้งไปปุ๊บแล้วเขาก็จะมีกำไลให้มา เป็นกำไลข้อมือใสกำไลข้อมือค่ะคล้ายๆกับเหมือนเส้นนาฬิกานะกำไลข้อมือจะมีสีสีด้วยกันเนาะสำหรับ อันแรกเลยค่ะเป็นพรีเมียมค่ะพรีเมียมนี่จะเป็นสีเขียวนะคะสีที่อันได้ไปเนาะระดับที่สองจะเป็นแบบ comfort นะคะจะเป็นสี จะเป็นสีน้ำเงินค่ะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สำหรับเด็กที่ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่ายี่สิบนะคะจะได้เป็นกำไลข้อมือสี สีแดงค่ะแล้วก็ลำดับที่สามนะคะสำหรับเด็กที่อายุตั้งแต่สองขวบถึงแปดขวบค่ะก็จะได้เป็นกำไลสีเหลืองนะคะแต่เส้นกำไลข้อมือนี้จะใช้ในการใช้ในการเปิดประตูทางเข้าใช้สำหรับล็อกล็อกเกอร์เราอะค่ะแล้วก็ใช้สำหรับแลกดื่มค่ะทุกคนจะมีสิทธิ์ได้แลกดื่มทั้งหมดทุกคนเลยนะคะจะได้คนละสองดื่มค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่ม soft drink นะคะก็จะได้คนละสองดื่มด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราใช้กำไลข้อมือนะคะสแกนเข้าไปปุ๊บก็จะมีพนักงานนะคะทางเข้าก็จะมีพนักงานเขาเตรียม ชุด ชุดคลุมให้เราผืนหนึ่งแล้วก็รองเท้านะเขาก็จะถามว่าเราใส่รองเท้าเบอร์อะไรนะ
ถามรองเท้าเบอร์อะไรเตรียมตอบ
สามสิบเก้า
โอเค
thirty-nine
เราจะหนี
thirty ฮะเจ้าจูนี
เราจะหนี
สามเก้า
ยาว
อ๋อ
สแกนสแกน
สแกนสแกนก่อน
เราจะหนีอาเตียงเราจะหนีค่ากับ
เปิด ได้ ชุดอ่าเป็นชุดคลุมแล้วก็
รองเท้าแตะ
ได้เป็นชุดคลุมรองเท้าแตะแล้วก็ผ้าขนหนูผ้าขนหนูด้วยใช่ไหม
ได้
ค่ะเป็นผ้าขนหนูด้วยค่ะอยู่ในเซตของเขา
แล้วก็มีแชมเปญด้วยคนละหนึ่งแก้ว
คนละหนึ่งหรือสองแก้วค่ะก็จะมีชุดคลุมแล้วก็รองเท้าเลย step แรกแล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนตัว ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องแต่งตัวนะคะแล้วก็ใส่หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วก็เอาของอะไรเอาใส่ล็อกเกอร์เสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ปิดประตูล็อกเกอร์เราได้เลยค่ะแล้วเราก็เอาไอ้ นาฬิกาเนี่ยค่ะไปสแกนอีตรง มันจะมีปุ่มนะคะ ก็จะไปสแกนตรงปุ่มปุ๊บ มันก็จะล็อกอัตโนมัติแล้วก็จะแจ้งว่าล็อกเกอร์เราอ่ะเป็นเบอร์อะไร ว่ามันตรงกับตรงที่เราไปใส่หรือเปล่านะคะค่ะ
เราอยู่สระข้างในแล้วเรามา warm เครื่องกันก่อนที่เราจะออกไปข้างนอก
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่สระกันแล้วนะคะ ซุ้มแลกเครื่องดื่มแล้วก็ซุ้มพอกหน้านี่มันจะเป็นเกาะนะคะอยู่กลางสระเนาะ
โอเค
And the first one lava, then is silica, okay?
อ่าให้ลาวาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ตัวนี้
Scrub your face gently. Avoid your eyes.
Thank you.
แล้วเดี๋ยวต้องเอาตัว
มาร์กตัวแรกที่ได้มาจะเป็นมาร์กลาวา scrub นะคะ เราจะมาร์กไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่เรามาร์กข้างหน้า สิบห้า นาทีเดี๋ยวอันจะเดินไปแลกดื่มนะคะ แล้วก็หลังจากแลกดื่มเสร็จอันจะล้างหน้า แล้วก็มาเอามาร์กอีกตัวถัดไปเนาะ
ต้องอยู่ในวิดีโอด้วย
ถ่ายวิดีโอ นางชนีนางชนีนางชนีฝรั่งนางมาปิดกล้องฉัน
เขาดำอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเอาดื่มกันนะคะ เราได้สองสองดื่ม อ่าตรงไหน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เข้าไปใน Blue lagoon นะคะ คุณไม่ต้องเอาบัตรเครดิต คุณไม่ต้องเอาบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่ากระเป๋าเงินเข้าไปก็ได้นะคะ สามารถเก็บไว้ในล็อกเกอร์ได้แต่
แต่ถ้าคุณไม่สะดวกคุณสามารถพกติดตัวไปก็ได้ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่ดื่มเกินสองดื่มนะคะ แล้วก็จะสามารถใช้สายรัดข้อมือนะคะสแตมป์ยิงสแตมป์ไว้ก่อนนะคะ และหลังจากที่เราแต่งตัวแต่งอะไรเสร็จเนาะตรงทางออกอะค่ะ ก็จะเป็นที่จ่ายเงินนะคะสำหรับคนที่ดื่มเกินนะคะ เขาก็จะเช็คจากสายรัดข้อมือเราค่ะ
That is I don't need to put That enough.
Can I have a
Blue? ฮะ Yeah, yeah, blue. Yeah, yeah. ต้องไปต่อ เลยอ่ะดิดิอันนี้เป็นคอลลาเจนเหรอ
คอลลาเจนส่วนสีขาวจะเป็น moisture
แล้วทำไมแล้วแล้วทำไมของ
Thank you.
ตอนนี้ไม่ต้อง
อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนโอ้ยอันนี้จะนุ่ม อันนี้นุ่มเลยอ่ะอันแรกอะมันเป็นเหมือนแบบสครับเนาะ
เป็น
อันแรกเหมือน มันเป็นเหมือนแบบเออแบบสครับเลยอ่ะ
Moisture สีขาวแต่ยูเอาคนหน้าหน้าแก่แล้วยูสีเขียว
อันนี้
อันเก่ายังล้างไม่หมดเลย
ยื่นมือไป
โอเค fifteen minutes โอ้ย เอาป้าอ้อยไปไหน
ไปทิ้งในถังขยะ
ไปเราไปฝั่งนั้นนี่เหอะมันร้อน
อันนี้เป็นสีขาวนะคะ อันที่สามเนาะ มันละมุน มันละมุนน่ะ ดูดิ อ๋อ ปิดมาเลย เดี๋ยวมันล้างตรงนี้ก็ปิดแล้วนะ มันนิ่ม มันละมุนน่ะ เนาะมันก็จะแบบว่าดีเนาะแบบแรงๆอ่ะ ตอนนี้ใกล้สี่ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะปิดเนาะ เดี๋ยวเราจะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปแล้วค่ะ อ่า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปห้องอาบน้ำกันแล้วก็แต่งตัวออกไปข้างนอก ฮะ
เราสองผืน
จะเอามาแล้วสองผืน อ่ะเดี๋ยวจะปิดก่อนแล้วก็จะเข้าไปอาบน้ำเพราะห้ามโทรศัพท์เข้า
แล้วก็หลังจากที่เราอาบน้ำอาบอะไรเสร็จนะคะเราก็จะเดินออกมาตรงทางออกนะคะ ทางออกมันจะมีสองทางแยกนะคะ สำหรับคนที่ดื่มเกินแล้วก็ ทานอาหารนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ดื่มเกินก็จะออกอีกทางหนึ่งค่ะ ทางออกนะคะมันก็จะใช้สายรัดข้อมือนะคะ สแกนออกแล้วก็เดี๋ยวเครื่องมันจะเปิดออกให้เราเอาสายรัดข้อมือค่ะเข้าไป ค่ะ
โอเค
ทางออกนะคะเขาจะให้เราออกทางที่เขาขายเป็นพวกครีมพวกมาร์กหน้าของฝากของ Blue lagoon นะคะ เราก็จะได้ออกทางนั้นเนาะก่อนทางออกเราก็สามารถขอครีมนะคะ เป็นพวกเซรั่มพวกครีมอะค่ะทาได้ค่ะก่อนออกไปค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับประเทศไอซ์แลนด์นะคะ สามารถถามอันได้เลยที่คอมเมนต์ค่ะ ถ้าอันรู้อันก็จะตอบให้ค่ะ ถ้าอันไม่รู้อันกับแฟนอันก็จะไปหาคำตอบมาให้นะคะ ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามอันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของอันค่ะ พบกันพบอันได้ในไทยไอซ์แลนด์ by อัญญาในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้อันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย